เอาวัดเด้พี่น้อง เอฟ ซี ไทบ้านท่ายมทุกทุกคนนะพี่น้องเด้อ บ่ว่าจะเป็นพี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งซ้ายพี่น้องฝั่งขวา หรือว่าสิเป็นพี่น้องทางต่างประเทศก็ดีนะพี่น้องเนาะไทบ้านท่ายมก็ต้องขอบคุณนะพี่น้องเด้อขอบคุณขอบใจขอบคุณอีกเท่นึงพี่น้อง <laughs> นะ เป็นยังไงพี่น้อง เสียว่าได้หลายคนก็จะได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะทางช่องหลายๆช่องทางที่เพิ่นไลฟ์สดพี่น้องนะ ผ่านพ้นไปด้วยดีพี่น้องนะผ่านพ้นไปด้วยดีในงานคอนเสิร์ตเออวันแรงงานพี่น้องวันแรงงานนะ ซึ่งน้องคำหล้าเป็ดน้อยมาเฮาพี่น้องนะก็ได้ รับเชิญรับเกียรติขึ้นร้องเป็นคนแรกพี่น้องแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีพี่น้องไปพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ เต็มข้ออาญะพี่น้องเต็มข้อเต็มแขนพี่น้องพวงมาลัย <laughs> โอ้ยพี่น้องหล่นข้อหล่นแขนเนาะ ก็เป็นนาดีใจน้ำน้องพี่น้องเป็นนาดีใจน้ำน้องและที่สำคัญพี่น้องมือนี่มือนี่พี่น้อง น้องคำหล้าของเฮาเนี่ยบ่ได้ตื่นเต้นเลยพี่น้องนะ เออมืออาชีพสุดๆเลยมือนี่นะ เฮ็ดออกมานำเสนอออกมาทั้งสองเพลงพี่น้องโอ้ได้ดีหลายพี่น้องนะเออ ในสายตาไทบ้านท่ายมพี่น้องหูฟังของไทบ้านท่ายมไทบ้านท่ายมว่าเฮ็ดออกมาได้ดีหลายพี่น้องนะอืม ส่วนผู้เพิ่นบ่มักนำก็ มันก็จะเลี้ยงธรรมดานั่นละแม่นบ่ล่ะเฮ็ดดีๆตายก็ว่าเฮ็ดเขาเฮ็ดดีดอก <laughs> อืมนะ โอ้พี่น้องนะแล้วก็ เห็นช่องทีวีมีช่องไหนเนี่ยไปไปสัมภาษณ์พี่น้องช่องเก้าอสมทช่อง เอฟ เอ็ม เก้าหาอย่างเนี้ยพี่น้องนะ แล้วก็มีสปอนส่งสปอนเซอร์หลายๆช่องพี่น้องเออ <laughs> โอ้สปอนเซอร์อย่างเป็นทางการพี่น้องนะพบว่าขาดอีกบ่นานพี่น้องนะ เออขาดอีกบ่นานน้องคำหล้าเฮานี่บ่อยู่ซ้ำนี่พี่น้องเออ บ่อยู่ซ้ำนี่แน่นอนพี่น้องบ่อยู่ซ้ำนี่แน่นอนนะอืม เริ่มเปล่งแสงประกายแล้วพี่น้องเริ่มเปล่งแสงประกายแล้วเออ เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วนะ เออ หลังจากน้องเนี่ยเคยคัดเก่าเที่ยนั่นเที่ยนี่คัดเก่าจนเบ้าว่าวแล้วจนนี่ตอนนี้พี่น้องนะอืม แล้วครับ เท่าที่ผมเบิ่งนะพี่น้องนะเป็น นักร้องคนหนึ่งคนเดียว ที่ยูทูบเบอร์หรือว่านักข่าวให้ความสนใจเป็นพิเศษพี่น้องเออ นักข่าวยูทูบเบอร์ หลายๆช่องแล้วพี่น้องให้ความสนใจเป็นพิเศษพี่น้องนะเออ นี่เราก็ว่าน้องคำหล้าเขาจะเปล่งแสงออกพี่น้องนะ แน่นอนพี่น้องแน่นอนแน่นอนนะเออโอ้ยพี่น้องก็บอกมากก็ดีใจนะ <laughs> ดีใจในฐานะที่เขาเป็น เอฟ ซี เป็น เอฟ ซี น้องคำหล้าเขาพี่น้องนะเขาเป่ามองพี่น้องเขาเป่ามองเป่าเบิ้งเออเป่าเชียร์ ตั้งแต่น้องเริ่มต้นจนมาฮอดมือนี้พี่น้องบ่ผิดบังพี่น้องบ่ผิดบัง <laughs> บ่ผิดบังเลยบ่ผิดบังเลยนะ เฮ้ย <laughs> มันบ่ผิดบังแล้วมันก็ มันก็ดีใจพี่น้องนะ มันดีใจที่พวกเขาพ่อพ่อแม่แม่หรือทุกคนนั่นแหละพี่น้องบ่ว่าจะเป็นยูทูบเบอร์นะ ที่เฮาหลายๆคนพี่น้อง ได้มี ส่วนร่วมพี่น้องได้มีส่วนร่วมซอยกันพักซอยกันดันพี่น้องนะ เด็กน้อยคนหนึ่งพี่น้องเด็กน้อยบ้านๆคนหนึ่งนะ เออ ให้มันมีขึ้นมามีจุดยืนอยู่คือหมู่พี่น้องเออบางทีเหนือก็คนอื่นซ้ำนะในขณะนี้พี่น้องแม่นบ่เออ ที่น่าภาคภูมิใจบ่แม่นหยังพี่น้องพวกเขาก็แชร์คนบ้านๆพี่น้องเออ <laughs> พวกเขาก็แชร์คนบ้านๆเออ แชร์คนบ้านๆยูทูบเบอร์ซ่องน้อยซ่องใหญ่หรือว่าพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะ ก็ล้วนมาจากคนบ้านๆอ่ะมันน่าภูมิใจบ่พี่น้องเอา <laughs> มันน่าภูมิใจตรงที่พวกเขาน่ะบ่เคยมีพื้นฐานอืม ไม่ต่อไม่พี่น้องนักร้องกะไม่ <laughs> กองเชียร์กะไม่พี่น้องนะ มันก็เลย เมื่อเอามาหลอมร่วมใส่กันพี่น้องมันเลยมีอานุภาพเออ อานุภาพทั้งนี้ว่ามันอานุภาพไปทำลายล้างเลยพี่น้องอานุภาพสร้างสรรค์เออ มันมีอานุภาพในทางสร้างสรรค์พี่น้องเออเพราะว่าเฮาบ่ เฮาบ่มีคนเหลี่ยเฮาบ่เข้ามาน่ะบ่มีเหลี่ยมมีเหลี่ยมพี่น้องนะบ่แม่นพวกบักเฟี้ยงพี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะอย่าไปเว้าเนาะพวกนั้นเนาะพี่น้องเนาะเหลี่ยเหลี่ยมมันหลายก็บักเฟี้ยงตัวซุมมันนั่นนะ <laughs> แต่พวกเขาเข้ามานี่ว่าบักสมเชียวหวานพี่น้อง ม่อนลุ่นล้วนเลยแม่นบ่เออมื่นรวย <laughs> เน่ นี่แหละพี่น้องสิ่งที่ภูมิใจสิ่งที่ดีใจพี่น้องนะ แล้วก็ไทบ้านท่ายมดีใจน้ำแนวหนึ่งก็คือ เอฟ ซี หลายๆคนพี่น้องนะ ที่เพิ่นมาคอยติดตามบ่ว่าที่เป็นติดตามน้องเขาหลาว่าที่ไต่ติดตามไทบ้านท่ายมมาพี่น้อง เพิ่นก็ยังติดตามอยู่ตลอดพี่น้องนะ เออ นี่แหละพี่น้องที่น่าภูมิใจหลายพี่น้องนะดีใจที่ พี่น้อง เอฟ ซี พวกเฮานะบ่ถิ่มบ่ป๋าพี่น้องนะบ่ถิ่มบ่ป๋านะอืม ตราบใด <laughs> ที่น้องคำหล้าเขายังร้องเพลงอยู่พี่น้องเนาะเฮา ก็ยังสิทำหน้าที่ของเฮาต่อไปพี่น้องเออ บ่ต้องห่วงพี่น้องบ่ต้องห่วงนะตราบใดที่น้องคำหล้าเขาร้องเพลงอยู่ นะ ไทบ้านท่ายมก็จะทำหน้าที่ของไทบ้านท่ายมต่อไปแบบแบบนี้ละพี่น้องนะมันหน้าที่คนละอย่างแม่นบ่พี่น้อง <laughs> เออ เขาเพราะว่าน้องคำหล้าเขามีหน้าที่สร้างความสุข อืม เฮาก็มีหน้าที่ ประชาสัมพันธ์แม่นบ่พี่น้อง <laughs> เออผลักดันพี่น้องประชาสัมพันธ์ผลักดันนะ ร่วมร่วมกับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกคนนั่นแหละพี่น้องนะเออ ถ้าขาดพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี คนใดคนหนึ่ง นะ กำลัง มันก็คงสิบ่มาฮอดมื้อนี้ดอกเป็นบ่พี่น้องเออ จังใดจังใดกะ ผลักดันไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อผลักดันน้องไปนำกันนะอืม ก็เสียว่าเร็วๆนี้อาจจะมีข่าวดีๆพี่น้องอาจจะมีข่าวดีๆนะเร็วๆนี้แหละพี่น้องนะแต่ตอนนี้ก็ ยังบ่ทันฮู้ดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เกินเกินมาอยู่ดอกเพิ่นว่ามีข่าวดีๆอยู่ <laughs> แต่บ้านตะยงก็เรียกว่าข่าวดีๆไปนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอืมมันคือสิบ่เสียหายหยังดอกเพิ่นบ่เออ ดีกว่าที่มาว่าข่าวหลายๆเพิ่นบ่ <laughs> อืมโอ้ยพี่น้องมัน เป็นจังไดพี่น้องมีความสุขกับผมบ่เดี๋ยวนี้ <laughs> ผมว่าพี่น้องหลายๆคนก็จะมีความสุขเนาะบางคนก็จะตั้งตารอมันบ่เออ เอฟ ซี บางคนบางท่านเพิ่นก็อาจจะบ่ทันได้เลิกงานแม่นบ่ล่ะพี่น้องเอออาจจะบ่ได้มาเบิ่งไลฟ์สดช่องนั้นช่องนี้แม่นบ่อืม เดี๋ยวเพิ่นก็จะนำเสนออีกแล้วพี่น้องเนาะคิดเสียว่ามื้อแลงนี่เต็มแล้วพี่น้องนะช่อง YouTube ของเฮา <laughs> อืมเสียว่ามื้อแลงนี่เต็มพี่น้องเต็มนะเออ ในหลายช่องก็ต้องขอบคุณเนาะ ต้องขอบคุณยูทูบเบอร์หลายๆช่องพี่น้องนะ ที่เพิ่นไปกระจายข่าวน้องคำหล้าของเฮาพี่น้องนะออกไปให้ เอฟ ซี ในกลุ่มแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มได้เบิ่งได้รับรู้นำกันพี่น้องนะเออ ถึงแม้ว่าอากาศสิฮ้อนสิเอ้าพี่น้องนะโอ้แต่ยูทูบเบอร์ เอฟ ซี น้องคำหล้าเนี่ยบ่เคยถอยพี่น้องนะโอ้เต็มเลยพี่น้องนะ <laughs> เต็มเลยนะโอ้ย โอ้บอกมามันก็ดีใจพี่น้องดีใจน้ำของน้องเขาดีใจน้ำน้องคำหล้าพี่น้องนะ ดีใจน้ำน้องคำหล้าที่น้องคำหล้ามีคนฮักคนแพงนะ ก็อยากย้ำจังน้อยย้ำคือเก่าพี่น้องนะ ก็อยากให้น้องคำหล้าเฮานะให้รักษา รักษาความดีไว้ คือจังเกียร์นะมันรักษาความเข้มของมันนะ แม้แต่หยดน้อยๆเม็ดเดียวมันก็ยังเข้มเกียร์นะเห็นป่ะเออก็อยากให้น้องคำหล้ารักษาความดีของน้องคำหล้าไว้ ให้มันเสมอต้นเสมอปลายเด้อคือเกียร์รักษาความเข้มนะน้องคำหล้าเด้อ ถ้าเป็นไปได้แห้งเพิ่ม ขึ้นไปเรื่อยๆแห้งดีครับเพราะว่าเพิ่มความดีเออ คนสิได้ฮักได้แพงเฮานะเออ ตราบใด ที่ยังมีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี เพิ่นฮักเพิ่นแพงเฮาอยู่ เพิ่นยืนเคียงข้างเฮาอยู่น้องคำหล้านะ ก็เสียว่า น้องคำหล้าคือสิบ่อยู่ซ้ำนี้ดอกแม่นบ่ครับพี่น้องเออ ก็คือเฮาติดตามน้องเขามาเรื่อยๆเห็นบ่พี่น้อง คือน้องคำหล้าที่ขยับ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 ขึ้นไปเรื่อยๆได้พี่น้องนะเออบ่มีบ่มีลาลงลาลงเลยเออน้องคำหล้าที่มีแต่ step เพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอืม นั่นล่ะพี่น้อง สังเกตบ้างบ่พี่น้องสังเกตบ้างบ่เออ บ่แม่นคือผู้อื่นนี่ผู้อื่นนี่สิขึ้นบูบลงบูบขึ้น <laughs> แต่น้องคำหล้าที่ขยับถึงสิบ่เร็วแต่ก็ขยับขยับขยับไปเรื่อยๆนี่ นี่ล่ะพี่น้องนะ คุณความดี รักษาไปได้ล่ะเด้อรักษาไปรักษาไปลูกรักษาไว้นะ นะความดีบ่มีขายเอ้ยขันอยากได้ก็เฮ็ดเอาเองเฮ็ดเอาไผเอามันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาพี่น้อง สุดท้ายนี่ก็ ขอให้พี่น้องมีความสุขเด้อพี่น้องเด้อมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อก็ขอให้เงินไหลกองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้อ อย่าใส่เจ็บ อย่าใส่จนพี่น้องอย่าใส่เจ็บอย่าใส่จนพี่น้องที่สำคัญอย่าเจ็บอย่าจนพี่น้องเนาะเอาปากน้ำแน่พี่น้องเด้อปากน้ำแน่เอาปากเข้าไปซับคาซับตะไคร้แบบกูดหัวหอมให้นะพี่น้องเด้อ พี่น้องมักแนวใดพี่น้องก็โผมันลงพี่น้องโผลงโผลงหลายๆพี่น้องเด้ออย่าลืมนะพี่น้องอย่าลืมซับคาซับตะไคร้นะซับไผ่แน่ <laughs> เอาพี่น้อง จังไปพอกันไหมพี่น้องจังไปพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะเอาสบายดีพี่น้องสบายดี สวัสดีครับพอกันไหมพี่น้องจังค่อยพอกันไหมเอาสบายดีพี่น้องสบายดี